พร้อมจะออกไปสนุกกับชีวิตที่เพลย์ได้ทุกวันหรือยัง สวัสดีครับแฟนๆ FRM ทุกท่าน วันนี้เราขอต้อนรับการกลับมาของรถครอบครัวแฟชั่นสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกของ Yamaha นะครับ นั่นก็คือ Yamaha New พี จี วัน นะครับ โดยในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ New Yamaha พี จี วัน จะมีอะไรใหม่บ้าง จะมีอะไรที่อัปเกรดและมีอะไรที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ New Yamaha พี จี วัน รถจักรยานยนต์แฟชั่น moped สไตล์ใหม่ ที่เกิดมาเพื่อชีวิตสายสนุก ใช้งานง่าย ขี่ได้ทุกวัน จะวันทำงานหรือวันหยุด จะในเมืองหรือทางลุย ก็ขี่ไปมันไปได้ทุกเส้นทางกับใครก็ได้ ดีไซน์โดดเด่นสไตล์ไม่เหมือนใคร New Yamaha พี จี วัน มาในคอนเซ็ปต์ Timeless Unique Bold Design เฟรมเปลือยโชว์สไตล์ พร้อม handlebar ที่กว้าง ให้ความรู้สึกการ control รถที่สบายในทุกจังหวะการขับขี่ แถมยังให้ความคล่องตัวทั้งการขับขี่ on-road ในเมือง และเส้นทางออฟโรดในเส้นทางท่องเที่ยว New Yamaha พี จี วัน ขับขี่สนุกทุกสภาพเส้นทาง ด้วยโช้คอัพหน้าแบบ telescopic ที่มีระยะยุบมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร และโช้คอัพหลังคู่ระยะยุบตัว หนึ่งร้อยเก้า มิลลิเมตร ที่ให้การซับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดี ในทุกอุปสรรคเส้นทาง บวกกับระยะยกสูงจากพื้นถนนถึงใต้ท้องรถที่สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ทำให้สามารถขับขี่ผ่านทุกเส้นทางได้โดยไม่ต้องกลัวสิ่งกีดขวางใดๆ ฟังก์ชันจัดเต็ม ขี่สนุกปลอดภัยกว่าเดิม New Yamaha พี จี วัน มาพร้อมกับเรือนไมล์ Full Digital แบบ แอล ซี ดี ทรงกลมสุดคลาสสิก แสดงครบทุกข้อมูลสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นรอบเครื่องยนต์ ตำแหน่งเกียร์ ระยะทาง น้ำมันเชื้อเพลิง และอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง และไฮไลท์สำคัญของ New Yamaha พี จี วัน คือ การติดตั้งระบบเบรกหน้าแบบ เอ บี เอส ที่มาพร้อมกับจานดิสเบรกใหม่ ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเป็น สองร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร ช่วยเพิ่มความมั่นใจในเวลาที่ต้องเบรกกระทันหันได้มากยิ่งขึ้น รวมถึงยาง box pattern ใหม่ที่มีขนาดดอกยางใหญ่ขึ้น ทำให้เสียงในขณะขับขี่เงียบลง อีกทั้งยังให้การเกาะถนนดีขึ้น ทรงตัวได้มั่นใจมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางลุย New Yamaha พี จี วัน ก็เอาอยู่ New Yamaha พี จี วัน ให้ความสบายทุกทริปการเดินทาง โดยท่านั่งอิสระ Freedom Riding Position ที่ออกแบบมาให้สามารถขับขี่ได้หลากหลายท่วงท่า พร้อมเบาะนั่งแบบ Duo Seat ที่แยกส่วนด้านหน้าและด้านหลัง อีกทั้งยังทำให้สามารถเติมน้ำมันได้ง่าย เพียงแค่เปิดเบาะด้านหน้าเท่านั้น New Yamaha พี จี วัน จะขี่คนเดียวก็เท่ จะมีเพื่อนซ้อนก็พร้อมลุยไปด้วยกัน New Yamaha พี จี วัน ยังคงมาพร้อมกับไฟหน้าไฟท้ายดีไซน์ทรงกลมสุดคลาสสิกที่ให้แสงสว่างที่มองเห็นได้อย่างชัดเจนทุกมุมมอง และยังผสานเข้ากับสไตล์รถแบบเรียบเท่ แต่มีเอกลักษณ์ทุกมิติอีกด้วยสำหรับ New Yamaha พี จี วัน มีให้เลือกถึงสีสันที่โดนใจ คือสีน้ำเงิน Blue Glacier สีแดง Red Twilight สีเทา Grey Mystery และสีน้ำตาล Brown Rockstone โดย New Yamaha พี จี วัน มาพร้อมกับราคาจำหน่ายแบบสบายกระเป๋าเพียง ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น พร้อมให้ความมั่นใจในคุณภาพแบบยาวๆด้วยการรับประกัน ห้า ปี หรือ ห้าหมื่น กิโลเมตร ถ้าคุณกำลังมองหารถจักรยานยนต์ที่ขับขี่สนุกเต็มไปด้วยความเท่ และใช้งานได้ทุกวัน New Yamaha พี จี วัน คือคำตอบของชีวิตที่เพลย์ได้แบบไม่มีกรอบตัวจริง สำหรับผู้ที่สนใจอยากสัมผัสกับชีวิตที่เพลย์ได้ทุกวันไปกับ New Yamaha พี จี วัน สามารถติดต่อเป็นเจ้าของได้แล้วตั้งแต่วันนี้ที่ร้าน Yamaha Square ทั่วประเทศ